ข่าตะไคร้สามเกลอก่อน แกงเห็ดไข่ อันนี้แกงนะคะ ล้าง ล้างไว้เมื่อวานนี้ลืม ล้างไว้จนบานบานบาน จะแจง จะแจงนะคะ แจง เทลง เทลงไปจะได้แจง ใส่มะ ใส่มะขาม ใส่พริกด้วย พริก แล้วก็ หอมแดง อืม แกงเห็ดตะไคร้ดูดิ ฟดบัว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 อยู่ จะอร่อยไหม อร่อย หนึ่งปีมีไม่กี่ครั้ง ที่ได้กินเนาะ นานๆจะได้กิน มื้อนั้นซุป มื้อนี้แกงเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ เดี๋ยวไปเอาผักมาใส่ตอนสิปรุง ใส่ยอดบวบ ใส่ยอดบวบดีกว่า อืม อืม อันนี้ก็ บ่ซุป อันนี้แกง มื้อนั้นกินซุปแล้ว วันนี้ก็จะกินแกง นี่น้ำพริกแมงดา อันนี้น้ำพริกแมงดาเด้อจ้าเด้อ เป็น ใส่ผัก ใส่ผักลงไปจะได้ปรุงแล้ว เป็นอันว่าเซ เส สิ้น สิทธิ์ เสร็จสิ้น <laughs> สิ้นเสร็จวะนะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แกงเห็ด แกงเห็ดตะไคร้ ใส่ ใส่ยอด ใส่ผักบวบ ไม่ใช่ใส่บวบนะ ใส่ยอดผักบวบ แซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ ซื้อสิได้กินแน่นี่เจ็บมากนี่ บ่ได้ซื้อ อุ้ยบ่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อไม่ได้เจ็บ อันนี้น้องให้ <laughs> น้องเอามาให้ น้องเอามาให้กิน อันนี้คือมะขามเปลือก เปลือก ใส่เป็นหน่วยเลย ชิมก่อน สดโกโกกน้ำร้อนๆ อืม หอม หอมน้ำปลาร้า แซ่บๆ ปากเหี่ยแท้น้อ ลำแท้น้อ เค็มแท้น้อ อืม สดน้ำมันร้อน เห็ดธรรมชาติ อันนี้บ่แม่นเห็ดซื้อเนาะ ไม่ใช่เห็ดซื้อนะคะ เห็ดซื้อ เห็ดซื้อมัน บ่เท่าใดนี่เห็ดมันเกิดจากธรรมชาติ เออ อืม ได้เห็ดล้วนๆมันดอกใหญ่ๆ ที่ ที่แรกว่าจะสูบละ บัดนี้ เขาบอกว่าอยากกินแกงพะนะ ก็เลยแจงซะ แจง มีก็มีน้ำพริกแมงดา อันนี้ก็ ซื้อแมงดามาตำเป็น ปลาเนาะ เป็นปลาปลาดุก ลวกผักแค่นั้นตัวเมนู กินแค่นี้แหละเนาะ เฮ็ดหลายอย่างก็กินแค่อิ่ม กินเท่าที่มี มีเท่าที่กิน นี่ กินแกงเห็ด กินเห็ดเห็ดนี่แหละ จัง จังเพื่อสุขภาพ กินเห็ดนี่แหละดีแล้ว สุปกินกับข้าวเหนียวมี มี มีปลาจอมพร้อม มีปลาจ่อม แต่ไม่ได้เอาปลาจ่อมมา ปลาจ่อม ปลาจ่อมก็มีผัก กินกับผัก อันนี้ก็ แต่ปลาจ่อมยังบ่ทันได้กินดอก กินหลายอย่างหลายเถาะ กินแค่นี้แหละเนาะ ของแซ่บๆ ของอีสาน ของอีสาน อันนี้ก็คือเห็ดอัน เห็ดปลวก เห็ดปลวกเนาะ ซิมก่อน อืม แซ่บ ซิมจนเบิดถ้วยซะบ่ กินกับน้ำขนมเส้นเนาะ กันเองกินได้เด้กับน้ำขนมเส้นกันเองก็กินได้ นี่นะคะมา แกงเห็ดหนึ่งถ้วย แล้วก็น้ำพริก แล้วก็จะลวกผัก ลวกผักก่อน ขอลวกผักก่อนนะคะ นี่ต้มข่า กินกับน้ำพริก น้ำต้มข่าอ่อนๆจากสวน ไปเมื่อเช้านี่ก็สางหลางอยู่ ข่า ต้มข่า มีต้มข่า เดี๋ยวลวกอีกอันนึงยังบ่เสร็จ มื้อนี้กินผักลวกสองอย่าง แต่ทุกวันกินมะรุม กินยอดมะรุมมะริม นี่ มีทั้งมะเขือด้วย มะเขือเปราะเปราะ เอ้ย ไม่ใช่ มะเขือหืน แต่ไม่หืนนะ มันกรอบกรอบ มะเขือกรอบ นี่ได้แล้วลวกผัก แค่นี้แหละ สาม สองอย่าง สามอย่างกับลวกผัก ผักเป็นวิตามิน ปลอดสารพิษทุกอย่าง ผักในสวน กระถินก็ในสวน นี่ วันนี้กินแค่นี้พอ อาหารเช้า อาหารเช้าสิ อาหารเช้า อาหารเย็น เบิ่งกินไม่หมด กินบ่เบิดดอก อันนี้ก็แซ่บแซ่บเด้ ข้อยหอมแมงดา ชอบแมงดาค่ะ เป็นคนที่มักน้ำพริกแมงดา หอม แล้วเราจะกิน อืม อืม ลวกผัก วันนี้ไม่มีถั่วค่ะ กินผักลวกไปก่อน กินผักลวกไปก่อนนะคะ อืม อาหารในสวนโดยเฉพาะเลย แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปค่ะ